เฮ้ย มาลองอะไรแปลกๆ แบบบ้าๆ บอๆ ด้วยกันไหม น้ำปลาร้ากลิ่นแรง เจอกับไอติมหวานเย็น จะกลายเป็นรสชาติแบบไหนกันนะ เอาไอติมรสวานิลาใส่ถ้วย แล้วเทน้ำปลาร้าลงไปนิดนึง ดูสีไอติมเปลี่ยนไปแปลกจริงๆ คำแรกที่กินลงไป รู้สึกเหมือนฝันร้ายกับฝันหวานมาปะทะกันในปาก รสชาตินี้แปลกจนต้องหลับตาแล้วเคี้ยวซ้ำอีกครั้ง น้ำปลาร้า ความเค็มและกลิ่นหอมดิบๆ มาเจอกับความหวานสดชื่นของไอติม เหมือนทะเลกับขั้วฟ้ากำลังชกต่อยกัน แต่ก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ บางคนบอกเด็ด บอกเหมือนได้ลิ้มรสชาติใหม่แบบสุดขั้ว บางคนบอกว่าแหวะ หวั่นไหวเหมือนกินของประหลาด แต่ทุกคนยอมรับว่ามันคือความบ้าบิ่นที่ต้องลอง แล้วถ้าเติมน้ำแข็งปั่น หรือลองใส่พริกแห้งเข้าไปด้วยล่ะ รสชาตินี้จะโหดขึ้นขนาดไหน จะอยู่ในใจหรือออกจากปากก่อนนะ เพื่อนๆ ที่กล้ารับคำท้า ลองทำแล้วมาบอกกันหน่อยว่าเป็นยังไง จะต้องเตรียมทิชชูหรือเตรียมน้ำเปล่าดีที่สุดในโลกนี้ นี่แหละความสนุกจากความบ้าๆ บอๆ ที่เติมเต็มความท้าทายให้เรายิ้มได้ ลองเลย รับประกันความแปลกใหม่ที่ไม่มีใครเหมือน